นู่นน่ะเนาะ เจ้าของนู่นนะครับก็ควายนะครับเลี้ยงตามคลองนะครับ นี่ครับเพราะว่าที่นาเขาก็ไถนากันหมดนะครับ นู่นเสียงดูนู่นนะครับ เดี๋ยวไตฮาบติ้งเดี๋ยวไต ฮาบติด
อย่าช่วย เอ้ยช่วย ยายช่วย ดันดักกระลอย อืม
ตรงจากนะ ตรงจากนะ
ฮะ
ไปถึงไหน
เตดันดันตรา หน่วย อ๋อ เคยใหญ่เปรไป หน่วย
อื
อืม
ม
เฮ้ย เดี๋ยวเกือบตะเลงเด้อ เดี๋ยวกระด้าวปียันเนอร์กรอล หน่วย ดาวลง
กระดาวพองยับเอ่อคาจะบังดี คาจะเมืองคาเออเด่นเด่น ตึกก็มีเพอตีน อืม
ទឹកផកទឹកត្រាមានទឹកផក មានទឹកផក หน่อย
เนี่ยก็ก็เริ่มไล่วัวไล่ควายเข้าคอกแล้วนะครับ ถ้าหากเกิดเอ่อถ้าหากเป็น บุรายใส่ ขึ้นเขาพนมรุ้ง แต่แต่พิงกองก็ขึ้นเขาพนมรุ้ง อ๋อคาดอกกี้จีรถมันไซเตอร์ แต่หุยไอ้ ยายไอ้ พี่หวยแกเขาขึ้นขึ้นรถไฟเลย
อืม
ขึ้น
เดิมมันเอ๊ะแล้ว
ขึ้นรถไฟเอ่อดูวัวไม่ดูควายไม่ได้ก็
ไป
ไม่ไหวหรอก
อืม
เพราะว่าอากาศร้อน วันนี้ ก็ใบนิ้วซี่จี้จริง
นี่แหละชื่อ
อืมนี่แต่งนานเลย